ได้แบบว่า วันนี้เรามาเปิดเพลงกันฟังก่อนดีไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะ ทักทายกันหน่อยได้ไหมอ่ะ วันนี้ฟังเพลงรอพี่ๆก่อน ฟังเพลงรอก่อนได้ไหม อยากฟังเพลงอะไรน้องหนึ่ง เดี๋ยวรอรอเข้ามาก่อนแล้วกัน เปิดเพลงยุคแบบว่ายุคเก้าสิบหน่อย ไหน เดี๋ยวมีใครเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะคะ พูดคุยกันได้เลยวันนี้เรามาแบบว่าชิลๆแบบสบายๆเรียกได้ว่าแบบสบายเกินมากๆน้องหนึ่ง จะมาพูดถึงแบบสวัสดีคนดูหนึ่งคนนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์คุยกับพวกเราหน่อยนะคะ วันนี้อยู่กับไอายแล้วก็
หนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ เดี๋ยวรอพี่ๆเข้ามาวันนี้ขอสักห้าคน ขอสักห้าคน ฟังเพลงด้วยกันก่อนนะคะ ฟังเพลงด้วยกันก่อน เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามเพจต่างๆให้อายหน่อยนะคะ วันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดอีกแล้วน้องหนึ่ง ห้ามพลาดเกี่ยวกับโปรโมชั่นที่เรามีอยู่ตอนนี้ แต่ที่ห้ามพลาดกว่านั้นก็คืออายจะมาพูดคุยกับน้องหนึ่ง ถามว่าเอ้ยเนี่ยถามความลับเยอะมาก
ความลับ
เออ ความลับ เอ้าเราจะบอกได้เหรอ <laughs> ก็บอกไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เอองั้นงั้นเดี๋ยวเนี่ยสวัสดีคนดูหนึ่งท่านนะคะ เข้ามาเราคุยกันได้นะ ตอนนี้เปิดเพลงให้พี่ๆเขาฟังก่อนรอแล้วกัน คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับใครที่ดูอยู่หนึ่งคนแรกคอมเมนต์มาได้เลย คอมเมนต์มาเร็วคอมเมนต์มาเร็วคอมเมนต์มาเร็วคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมน้องหนึ่งบอกว่าไม่มีแรงพูดเลยเพราะว่าคนดูแค่หนึ่งคนใช่ไหม
ไม่มีแรงกระตุ้น
ใช่ไม่มีแรงสวัสดีค่ะพี่จันยาสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะวันนี้เรียกได้ว่าใกล้เวลาเลิกงานมาพบกับไออีกแล้วแล้ววันนี้มีพิเศษกว่านั้นก็คือน้องหนึ่งนะคะน้องนักศึกษาฝึกงานบริษัทนฤธีคอนซัลติ้งของเรานะคะมาร่วมคุยด้วยเรียกได้ว่าแบบเมาท์มอยเมาท์มอยพูดพูดไปเรื่อย
เที่ยวไปเรื่อย
<laughs> พูดไปเรื่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามน้องหนึ่งว่าแบบน้องหนึ่งแบบเรียนคณะอะไรมาจบแบบมัธยมที่ไหนจบอนุบาลที่ไหนอันนั้นก็เยอะไปเนาะอันนั้นก็เยอะไป
โอ้
พี่จันยาพิมพ์คุยกันได้เลยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามเราได้ ตอนนี้เราก็เปิดหน้านี้ให้ดูก็คือ Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่วันนี้ก็เลยจะเกริ่นก่อนว่าจะมาพูดคุยกับน้องหนึ่งก่อน ตั้งแต่อนุบาล น้องหนึ่งอ่ะเกิดที่ไหน เรียนที่ไหนแบบเนี้ย เยอะไปปะ ก็เยอะไปนิดนึงนะคะ เอาเอาเป็นแบบพื้นฐานดีกว่ามัธยม แบบมัธยมปลายเรียนที่ไหน
มัธยม เรียนต้นกับปลายนี่เรียนที่เดียวกันเรียนพิษณุโลกพิทยาคม
อ๋อ พิษณุอ๋อพิษณุโลกใครใครอยู่พิษณุโลกคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะ คอมเมนต์ สวัสดีคนดูทั้งสี่คนเลยนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์สอบถามเราสองคนได้นะคะ วันนี้เราเรียกได้ว่ามาพูดไปเรื่อยดีกว่า แล้วไออ่ะมาถามน้องหนึ่งดีกว่า มาถามแบบว่ามาเล่าเรื่องราวชีวิตกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราพูดถึงคอร์สเรียนเยอะไปมันน่าเบื่อเนาะ เราก็ต้องหาอะไรแบบว่ามาเมามาเมากันบ้าง สวัสดีคนดูทั้งห้าท่านนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ไปที่เพจต่างๆ หรือว่าคอมเมนต์คุยกันได้นะ วันนี้เราขึ้นคอร์สนี้ไว้ก็คือหลักสูตร Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้หลักสูตรนี้เราจะมาคุยกับน้องนักศึกษาฝึกงานก่อน ตอนอ๋อตอนที่หนึ่งเรียนแบบว่ามัธยมปลายกับมัธยมต้นเนี่ยก็คืออยู่พิษณุโลกใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างสาวมาจีบเยอะไหม
มันเป็นโรงเรียนชายล้วน
อ๋อเป็นโรงเรียนชายล้วนโอ้อยากไปเรียนจังเลยแล้วแบบมหาลัยอะ
มหาลัยก็เรียนจังหวัดเดียวกันเลยครับมนเรศวร
เรียนที่ไหน อ๋อมอนเรศวรนะคะพิษณุโลกเนาะแล้วเรียนสาขาอะไรอะ
เรียนสาขาดิจิทัลธุรกิจครับ
อ๋อก็คือเหมือนแบบการตลาดไหมเกี่ยวไหม
ก็เป็นเกี่ยวกับแบบทำธุรกิจแบบผ่านโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็อ้าวก็คล้ายๆกับคอร์สนี้เลยนะเนี่ย <laughs> คล้ายๆกับคอร์สนี้เลยที่เราจะแบบว่ามาพูดถึงอ๋อก็คือเรียนสี่ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมเรียนสี่ปีแล้วแบบว่าอ๋อตอนนี้ก็ปีสี่เขาเรียกปีสี่ใช่ไหม
ปีสี่เทอมสอง
แล้วเรา อ๋อเราฝึกงานแล้วอ่ะเรากลับไปเรียนเพิ่มไหมหรือว่าจบเลย
จบเลยครับ
อ๋อจบเลยนะคะทุกคนแล้วแบบรับปริญญาช่วงไหน
ช่วงน่าจะเป็นช่วงกุมภาปีหน้าครับ
อ๋อเผื่อมีแม่ยกในนี้นะคะสี่แม่ยกก็คือยกตัวเอาไม่ใช่นะคะคนละยกแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะก็เป็นน้องนักศึกษาฝึกงานนะคะจริงๆเรามีน้องนักศึกษาฝึกงานคือเยอะมากๆเดี๋ยวอาจจะแบบว่าปรับเปลี่ยนมานั่งคุยกันดีกว่าเรียกได้ว่าแบบวันนี้เป็นน้องหนึ่งมาแล้วแล้วแบบหนึ่งมีแผนว่าแบบในอนาคตอยากไปทำอะไรไหม
ก็
หลังเรียนจบอ่ะ
อยาก เรียนจบอยากเป็นพนักงานออฟฟิศก่อนเพื่อแบบศึกษาหาความรู้แล้วก็เก็บทุนไว้
อืม อืม อืม
เพื่อในอนาคตจะไปเปิดกิจการของตัวเอง
อืมก็คืออยากมีธุรกิจส่วนตัว
ใช่
ใช่แต่ว่าก็ต้องมาหาทั้งเงินแล้วก็ประสบการณ์เนาะเพื่อที่จะไปทำธุรกิจอ๋อเรียกได้ว่าฝึกงานที่นี่ก็ครบครบเลยไหมเพราะว่ามันก็มีแบบว่าคอร์สต่างๆให้เราได้เรียนเพิ่มด้วยเพราะว่าเราก็เรียนฟรีไหม
ใช่ครับ ใช่ ก็เพิ่มความรู้ไปด้วย
เรียนฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ
เรียนฟรีได้หมดทุกคอร์สเลยนะคะ น้องน้องนักศึกษาฝึกงานที่มาฝึกงานที่บริษัทนฤธีคอนซัลติ้งนะคะ ไม่ว่าเราจะขายคอร์สอะไรหรือว่ากิจกรรมพัฒนาบุคคลหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เราให้น้องๆเรียนฟรีกันทุกคนเลยนะคะ อย่างโปรแกรมเมอร์ Go Inter หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็เรียนฟรีเนาะ
เรียนฟรีครับ
เรียนฟรีจนจบคอร์ส แล้วก็ปรึกษาอาจารย์ต่างชาติก็จบคอร์สเหมือนกัน แล้วเนี่ยหลักสูตรนี้เราก็กำลังจะเปิดนะคะ ก็คือหลักสูตร Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ พูดถึงเกี่ยวกับอะไรบ้าง Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง เนี่ย ก็คืออันนี้เอาน้องหนึ่งมานั่งแบบว่าเพื่อที่จะไม่ได้เหงาเนาะ <laughs> เพื่อที่จะไม่ได้เหงาเองนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยว Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ก็จะเปิดคอร์สวันธรรมดาอยู่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
อืมปลายเดือนเลย
ใช่ ปลายเดือนนี้แล้วบอกได้เลยว่าถ้าสมัครก่อนวันที่ห้า เฮ้ย วันนี้วันสุดท้ายหรือเปล่า ใช่ วันนี้วันสุดท้าย
โปรโมชั่น
อืม เพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สมัครเข้ามาได้เลย ตึงตึงตึงนี่ก็คือลายลายส่งงานนะคะ <laughs> ตอนนี้มีราคาพิเศษนะคะ เพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท สมัครภายในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของ ก็คือวันนี้แหละ วันนี้ถึงเที่ยงคืนเนาะ
เที่ยงคืนเอ้ยห้าทุ่ม
ใช่ อ๋อ
ห้าสิบเก้านาที
แต่จองไว้ก่อนได้เนาะ เดี๋ยวโอน โอนพรุ่งนี้ได้ ใช่ หลังจากนั้นน่ะ ราคาจะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาเป็นทีมก็คือ ห้า คนนะ ห้า คน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เรียกได้ว่าสมัครเข้ามาก่อน ทุกคน ไอแนะนำเลยว่าสมัครเข้ามาก่อนจองไว้ก่อน เพราะว่าวันธรรมดาของเราเนี่ยจะเรียน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภา แต่ถ้าเป็นรอบรอบวันแบบว่าวันหยุดอ่ะ จะเริ่มเดือน จะเริ่มเดือนมีนาเป็นต้นไปนะคะ สำหรับใครที่สนใจ ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่ามันจะเต็มแล้วอ่ะหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท
ต้องรีบจับจองนะ
คน ใช่คนก็เลยเขาแบบว่าสมัครทิ้งไว้ก่อน สมัครไว้ก่อนแบบเออเดี๋ยวค่อยเรียน เพราะว่าราคามันถูกไง เพราะว่าแบบว่าสิ่งที่จะได้คือเยอะมากๆเลย สิ่งที่จะได้เนี่ยคือเยอะมาก ไอขอขอเน้นคำว่ามากเลย สิ่งที่จะได้จากการอบรมนะคะ ก็จะมีเรียนรู้พื้นฐานจากธุรกิจ การสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะ แนวทางการพัฒนา การขึ้นโครงโปรเจกต์นะ แล้วก็เพื่อนำเสนอขอทุน ถ้าหนึ่งแบบว่าหนึ่งอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง หนึ่งก็อาจจะแบบว่าเออต้องมีการขอทุน หรือว่ากู้ยืมทุนจากที่อื่นมา หรือว่ามีใครจะมาร่วมลงทุนกับเราไหมแบบเนี้ยเราก็ต้องเป็นหานายทุนถ้าเรายังไม่ได้มีทุนเยอะแบบเนี้ยใช่ แล้วก็ได้แบบฝึกฝนการนำเสนอไอเดียให้กับนักลงทุนทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศ มีการแข่งขันสตาร์ทอัพด้วยนะ มีแข่งขันด้วยระดับประเทศด้วย แล้วก็ได้ connection ด้วยนะคะ ทั้งไทยและต่างประเทศ เพราะว่าในคอร์สนี้อ่ะจะมีทั้งอาจารย์ชาวไทยแล้วก็อาจารย์ต่างชาติมาให้ความรู้เราด้วยในคอร์สนี้ แน่นอนว่าหนึ่งสามารถสมัครเข้ามาเรียนฟรีได้ เพราะว่าน้องๆที่นี่เราให้เรียนฟรีทุกคอร์สเลยนะคะ ที่บริษัทเราจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีได้ประสบการณ์จริงจากวงการสตาร์ทอัพนะคะ แล้วก็มีแหล่งหาเงินทุนต่างๆนะคะ มีแหล่งหาเงินทุนต่างๆให้ อย่างเช่นแบบถ้าเราทำสตาร์ทอัพแบบเนี้ยควรของเงินทุนแบบไหน ควรจัดการยังไง
อืม
แบบนี้ก็มีให้พูดคุยด้วยจากคนที่มีประสบการณ์
ให้คำแนะน
ใช่ให้คำแนะนำแบบ guideline ในการเริ่มเริ่มต้นทำได้ ใช่ และรูปแบบการเรียนนะคะ ก็จะมีทั้งเนื้อหาที่เป็นหลักสูตรสองภาษา มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็รู้จักสตาร์ทอัพในสายงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ เยอะเยอะมากๆเลย แล้วก็การพัฒนาโปรเจกต์นะคะ ให้แบบว่าให้มันดีแล้วก็สามารถไปนำเสนอขอ ขอทุนได้ใช่น่าสนใจมากๆ
ำน่าสนใจ
ยิ่งแบบว่าหนึ่งจบไปแล้วมีแผนอยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง อันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยที่มาเรียน เพราะว่า ได้เรียนทั้งภาษาด้วย เรียนกับอาจารย์ต่างต่างชาติที่แบบว่าเขามีเติบโต เติบโตในด้านสายงานสตาร์ทอัพเนี่ย แล้วก็อาจารย์ชาวไทยของเราก็คือพี่ตุ้ยจักรีนะคะ ก็เป็นแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้เลย มามาสอนเราในคอร์สนี้ด้วย เราไม่พอนะยังมีภาคปฏิบัติด้วยฟรีหนึ่งเดือนนะกับแบบมีการพูดคุยกับนักลงทุนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้ว แล้วก็มาให้ความรู้เราในคอร์สนี้ก็คือเหมือนมันเป็นประสบ
อืม
เอาประสบการณ์มาเล่ากันด้วยว่าเอ้ยลงเคยลงทุนไปมันมันแน่นอนกับการทำธุรกิจนะคะมีทั้งแบบว่าไปได้ดีเนาะไปได้สวยแบบเติบโตเร็วขึ้นมากๆแล้วก็เออ อยู่แค่เรียกว่าแบบว่าเรียกว่าแบบไม่พัฒนาแบบเนี้ยก็มีนะดังนั้นก็เลยต้องมารู้จุดเริ่มต้นของตัวเองแบบเนี้ยก็เลยต้องมารู้จุดเริ่มต้น
ดีนะครับแบบจะได้เข้าใจมุมมองของแต่ละคนด้วย
ใช่ ใช่ก็คือแบบว่าเหมือนแบบว่าเรามาเจอแบบบุคคลที่เขาเริ่มก่อนนะไม่ว่าแบบจะเริ่มการทำธุรกิจหรือว่าเฮ้ยเริ่มไปฝั่งนี้แล้วมันได้ข้อดีข้อเสียยังไงเขาก็จะมีแบบว่าประสบการณ์มาเล่าให้กันฟังแบบเนี้ย ใช่เรียกบอกว่าครบครบจริงๆเลยในเนื้อหาหลักสูตรนี้ และที่สำคัญคือได้ฝึกวิเคราะห์แก้ปัญหาการทำงานเป็นทีมการนำเสนอ ลงมือทำจริงด้วยนะทำโปรเจกต์ด้วย เป็นการทำโปรเจกต์สตาร์ทอัพเนี่ย มันก็จะมีให้ประกวดด้วย ไม่ว่าจะเป็นเวทีระดับประเทศแล้วก็เวทีระดับโลก ซึ่งแล้วมันจะมีงานด้วยนะ งานแบบว่า เออเกี่ยวกับสตาร์ทอัพเนี่ยในต่างประเทศ เราก็จะมีให้ไปดูงานจริงเลยว่า เอ้ย ตอนนี้เนี่ย อย่างสมมุตินะ สมมุติว่า เอ้ย เนี่ย เออจะเป็นญี่ปุ่นเขาจัดงานสตาร์ทอัพนะ ก็จะมีรายละเอียดแล้วในในระหว่างปีนี้เนี่ย มีการจัดงานที่ไหนบ้าง ถ้าใครสะดวกมีทุนทรัพย์ หรือว่ามีแบบว่าสามารถไปร่วมงานได้เราก็อยากให้ไปเนาะ เพราะว่าไปเห็นไปเห็นแบบเนื้อเนื้องานที่จริง แล้วก็คนต่างชาติเขาทำงานยังไง ตอนนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็มีคนสมัครเข้ามาใกล้ที่จะเต็มแล้วนะคะ ในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้อยู่ที่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามารถทักเข้ามาจองก่อนได้เลย สมัครภายในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นะ วันนี้นะคะ พี่ๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะปรับราคาเป็นราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้ามาเป็นทีมคุ้มกว่า
ยังไง
ห้าคน เพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ไอแนะนำเลยว่า สมัครมาวันนี้เถอะ สมัครวันนี้เพราะว่ามันถูก
จริง
ถูกกว่ากันเยอะมาก ตั้ง หนึ่งพัน บาทนะ ใช่ เป็นช่วงนี้นะพี่ๆ สมัครเข้ามาได้ เดี๋ยวขอดู ขอดูยอดคนดูเราก่อน ตอนนี้ สวัสดีคนดูทุกท่านนะคะ เมนเข้ามาคุยกันได้นะ สองท่านนะคะ มีสองท่าน ตอนนี้ที่ยังอยู่กับ กับอายนะคะ สวัสดีคุณ อะไรเนี่ย สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วคอมเมนต์คุยกันได้นะ ถามอายได้ว่าแบบ เฮ้ย เนื้อหางานหรือว่าเนื้อหาการสอนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มันเป็นยังไงบ้าง ใช่ สอน สอนมีอาจารย์ชาวไทยคือใคร อาจารย์ต่างประ ต่างชาติคือใคร แล้วก็เนื้อหาหรือว่าอะไรที่แบบว่าเพิ่มเติมในคอร์สนี้อ่ะมีอะไรบ้าง เราก็สามารถอธิบายได้ สวัสดีคนดูทั้งสี่ท่านนะคะ ตอนนี้สมัครสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณ เอ่อ คุณ คุณอะไรนะ เดี๋ยวไอ้น้องไออ่านแบบอันนี้ตัวนี้ออกหนึ่งอ่านออกไป อันนี้น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นไหมคะ ใช่ไหม
ใช่เหรอ
พี่ชื่ออะไรเนาะ ถ้าสนใจสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีน้อง น้องทีมงานนะคะ แอดมินหลังบ้านคอยตอบตลอด เรียกได้ว่าตลอดเลย
ตลอด
ไม่ได้โมนะทุกคน เอาจริง ไอไม่ได้โมว่าน้องคอยตอบตลอด เมื่อคืนมีพี่เขาทักมากี่โมงนะ หกโมงเช้า หกโมงเช้า
แล้วก็สามทุ่ม
เออ แล้วก็สามทุ่มนะคะ ก็คือแบบ นั่นแหละ เราก็รอ รอทุกคนอยู่นะ ในคอร์สสตาร์ทอัพเนี่ย ก็คือแบบว่ามาแรงมากๆเลย มาแรงจริงๆค่ะ คอร์สนี้ คือตอนนี้จะเต็มแล้วนะคะ จะเต็มแล้ว แล้วยิ่งราคาเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท
คุ้ม
คุ้มมาก เดี๋ยวจะปรับแล้วนะ จะปรับพรุ่งนี้แล้วนะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้ายังไม่สมัครกันอยู่เนาะ
เที่ยงคืนคือปรับเลย
ให้คืนปรับเลยเหรอ ให้โอกาสไหม
ปรับเลย
สักตีหนึ่งไหมเผื่อพี่เขาเอิญแบบนอนเลื่อนดูอยู่
<laughs> ตีหนึ่ง
เลื่อนดูแบบ เออแล้วเห็นเพจเราแบบสตาร์ทอัพขึ้นมาแบบเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่คนนี้ชื่ออะไรเนาะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะ เข้ามาแล้วพูดคุยกับไอและก็น้องหนึ่งได้นะ ถามสารทุกข์สุขดิบได้ เพราะว่าเราก็พูดไปเรื่อยเนาะคอน <laughs> เรามาพูดไปเรื่อยกันค่ะ เรามานั่งแบบนั่งพูดไปเรื่อย เพราะว่าอยากคุยกับพี่ๆ สำหรับใครที่อยากเริ่มทำธุรกิจ สตาร์ทอัพ อยากแบบว่า อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง อยากแบบ เออ อาจจะไม่ได้มีเงินทุนมาก
ถือว่ามาถูกทางกับคอร์สนี้
อืม ใช่ มาถูกทางมากๆกับคอร์สนี้ ใช่ ยิ่งหนึ่งเนี่ย ยิ่งน้องๆ คนไหนที่มาแบบว่าฝึกงานที่นฤธีคอนซัลติ้งของเรานะคะ บอกได้เลยว่าเรียนฟรีทุก ทุกคอร์ส ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ Go Go Inter หนึ่งศูนย์หนึ่งของเราอ่ะ ที่จัดที่สอนไปแล้วรุ่นแรก รุ่นที่หนึ่ง ก็คือน้องๆสามารถเรียนฟรีได้เลย แล้วก็ได้ เออพูดคุยกับอาจารย์ต่างชาติด้วย ไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ เอ่อ การให้คำปรึกษาเนาะ แล้วก็อะไรอีกนะที่ที่น้องเขาเรียน
ความรู้ด้าน Cyber Security
อ่า ใช่ มีได้ความรู้จากอาจารย์ต่าง อาจารย์ต่างชาติ อาจารย์อยู่ประเทศไหนนะ
ประเทศอินเดียครับ
อินเดียใช่ แล้วอินเดียบอกเลยว่าเป็นเมืองแห่งเทคโนโลยีจริงๆ ใช่ไหม เพราะว่าเขาก็มีเมืองหลวงที่เด่นๆเนาะ
ใช่เขาเก่งด้านไอทีมากอินเดีย
ใช่ด้านไอทีมากๆ ก็มาให้ความรู้น้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมาหาที่ฝึกงานอยู่ ดารุทียินดีต้อนรับนะคะ ไม่ว่าคอร์สอะไร ไม่ว่าจะเป็นคอร์สต่างๆที่เราเปิดอยู่ น้องๆได้เรียนฟรี เรียนฟรีทุกคอร์ส ได้ลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็ เอ่อ ได้พูดคุยกับอาจารย์จริงๆด้วย ไม่ใช่แค่แบบว่า คนที่สมัครเข้ามา แต่เราก็ให้น้องๆได้มีส่วนร่วมไปด้วย ตอนนี้เราก็เปิดอยู่สองคอร์สนะคะ ก็คือจะมีหลักสูตร เอ้ย สองหลักสูตรแล้วกัน จะมีหลักสูตรโปรแกรมเมอร์ Go Inter หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ตอนนี้จะรุ่นที่สองแล้ว จะรุ่นที่สองแล้ว เพราะว่ารุ่นหนึ่งเราปิดคอร์สกันไปแล้ววันธรรมดา ใช่ ปิดคอร์สไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็น Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งจะเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ รอบวันธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรอบวันหยุดนะจะเปิดเดือนมีนา
อืม
ใช่ แล้วตอนนี้เนี่ยราคาก็ คุ้มมาก เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สมัครภายในวันที่ห้าก็คือวันนี้ น้องหนึ่งบอกว่าขยายเวลาหน่อยได้ไหม เอาสักวันที่หกไหมล่ะ หก สัก สักเที่ยงอะไรแบบนี้ได้ไหม
เปิดโอกาส
อ่า เปิดโอกาสใช่ สักเที่ยงได้ไหม
สักเที่ยงเหรอ
เออ ได้แหละ เนาะ เออ หนึ่ง พี่ได้หนึ่งก็ต้องได้แล้วล่ะค่ะ ใช่ไหม นั่นแหละฮะ บอกว่ารีบสมัครเข้ามาได้เลย บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ตั้งแต่สิ่งที่ได้รับแล้ว ตั้งแต่สิ่งที่ได้รับแล้ว คุ้มแบบคุ้มราคาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีใครอยู่กับเราบ้าง ขอเช็คก่อน ดูหน้าน้องหนึ่งไปก่อนนะคะ เผื่อจะไม่ได้เห็นหน้าอายนะ สวัสดีคนดูทั้งหนึ่งท่านนะคะ เข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะ วันนี้ไอก็อยู่กับน้องหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไอจะอยู่กับใครงั้นมาลุ้นกัน เพราะว่าน้องๆนักศึกษาฝึกงานของเราคือ เยอะมากแล้วก็มีคุณภาพจริงๆ
จับฉลากไหม
จับฉลากเหรอ จับฉลากไหมคะพี่ๆ สวัสดีคนดูทั้งสองท่านนะคะ เข้ามาแล้วพูดคุยกับไอได้นะ หัวข้อวันนี้ก็แน่นอนเลยว่าพูดคุยไปเรื่อยกับน้องฝึกงาน และสตาร์ทอัพเนาะ แล้วก็เรียนสองสองหลักสูตรสองภาษาด้วย ก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ใช่หนึ่งนะแบบว่ามีเพื่อนมาเรียนไหมแนะนำได้นะ
อืม
เพื่อนลดไปเลยลดจริงน้องๆนักศึกษานะคะ
ลดเลย
นักเรียนนักศึกษาที่อยากแบบว่า คือแบบว่าเห็นที่บ้านตัวเองแบบทำธุรกิจแล้วอยากมีความรู้ใส่เออ
อยากต่อยอด
อยากมีความรู้ใส่หมองนะคะ ใส่หมอง ก็สามารถมาเรียนได้ มาเรียนได้ อย่างน้อยเราก็มันก็เป็นพื้นฐานไปก่อนเนาะ เพื่อแบบว่า เอ้ยแต่ถ้าฉันแบบว่าอยากจะแบบไปต่อยอดไปเรียนต่ออีก ก็จะมีให้เรียนต่ออีก ซึ่งแต่ว่าเรามารู้พื้นฐานก่อน รู้แบบ guideline ชีวิตเราก่อนว่า เอ้ย เราจะไปยังไง จะทำยังไงดี แล้วสตาร์ทอัพเนี่ยมันคืออะไร ใครที่สนใจเราต้องทำยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าสนใจก็สมัครเข้ามาได้ค่ะ ซึ่งราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท ใช่ ตอนตอนตอนมหาลัยเนี่ยหนึ่งแบบมีสาวมาจีบเยอะไหม สาวมาจีบเยอะไหม
มีบ้างครับ
เอ้ยมีบ้างนะคะ มีบ้าง บอกเลยว่าแบบ น่าจะเยอะแหละเนาะ ดูจากหน้าน้องหนึ่งก่อนนะคะ เรียนเป็นไงบ้าง หลักสูตรนี้ หมายถึงแบบว่าที่หนึ่งเรียนสาขาที่เรียน
ก็สาขาที่เรียนอยู่มันแบบมันกึ่งกลางมันไม่สุดสักทางไงก็แบบกระจัดกระจายครอบคลุม
อืม อ๋อ แต่ว่าก็สนุกใช่ไหมในวัยวัยมหาลัยสนุกไหม
สนุกมาก
เป็นรุ่นวะเป็นรุ่นโควิดไหม
ใช่ครับ
เป็นรุ่นโควิดปีไหน
ตั้งแต่ปีหนึ่งเลยใช่
ปีหนึ่งเหรอ แล้วแบบว่าเราได้แบบเรียนออนไลน์นี้ตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีไหน
ปีหนึ่งปีเดียวครับทั้งเทอมเอ้ยทั้งสองเทอมเลย
อ๋อ ก็คือเรียกได้ว่าปีหนึ่งอ้าวเฟชชี่ก็ไม่มีใช่ปะ
ไม่มี
ไม่มี
ก็อาจจะไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนในรุ่นทุกคนอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ งั้นพี่ๆก็ไม่ค่อยสนิทด้วยไหม เพราะว่าไม่มีการรับน้องมีรับน้องไหม
เออก็มีแต่แบบเป็นรับน้องผ่านแบบผ่าน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนแบบเป็นสายรหัสแบบผ่านผ่าน
ใช่ ก็จะสร้างกลุ่มมา
บุ อืม ก็จะให้แบบว่าแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเหมือนใกล้ชิดไปกินข้าวกันบ่อยเนาะ เพราะว่าในช่วงนั้นโควิดมันก็แรงใช่ไหม
ใช่แต่ก็จะมีแบบเหมือนมาทดแทนตอนปีสอง
อ๋อ ก็คือนั่นแหละเฟชชี่นะคะปีหนึ่งโควิดตัวร้าย
เดี๋ยวว่าจะไปแนะนำ พี่เทคมาเรียนคอร์สนี้ด้วย
อืม พี่ อ๋อเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับที่หนึ่งเรียนมาด้วยเนาะพวกนี้
เกี่ยวครับ
เพราะว่ามันก็ต่อต่อยอดได้ได้เยอะเลย เม้นคุยกันได้นะคะ เม้นเข้ามาได้เลย ตอนนี้ไออยู่กับน้องหนึ่งนะ น้องนักศึกษาฝึกงานนฤธีคอนซัลติ้งของเรานะคะ เดี๋ยววันหลังถ้ามากับน้องคนไหนเราจะมาเราจับฉลากเนาะ ว่ามากับใครบ้าง ก็จะได้เห็นแบบว่าวนเวียนเปลี่ยนกันไป แต่ละสายงานของเราก็จะมีอีเวนต์เนาะ อีเวนต์ไอทีแล้วก็อะไรนะ การตลาด
การตลาด
แล้วก็พวกแบบ เอ่อ จะมีมามาอีกนะ น้องนักศึกษาฝึกงานก็จะมีมาอีก มาอีกเยอะมากๆแล้วกันใช่ เพราะว่า
รอต้อนรับเด็กใหม่เลย
ใช่ เราต้อนรับเด็กใหม่ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปทุกวันนะคะ ถ้าแบบว่าทุกคนสนใจแบบว่า request เข้ามาได้ว่า เฮ้ย อายเลิกไลฟ์ไปแล้วให้น้องหนึ่งมาไลฟ์เองแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่จะเบื่อกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะเราก็จะมาไลฟ์ทุกวันเนาะ เราจะมาไลฟ์พูดคุยเม้าท์มอยกันไปแบบนี้แหละ แต่เราก็จะฝากคอร์สไว้ด้วย ฝากหลักสูตร Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้ด้วย ซึ่งวันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจสอบถามหลังบ้านได้ มีแอดมินคอยตอบตลอด แล้วตอนนี้เรายืดเวลาไปให้นะคะ ยืดเวลาไปให้ก็คือ
ก่อนเที่ยงพรุ่งนี้
เออ ก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงวันที่หกค่ะ จริงๆจะหมดวันนี้นะ แต่ว่าเห็นพี่ๆสนใจทักเข้ามาหลังบ้าน มาสอบถามรายละเอียดเยอะมากน้องหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู มีพี่เขาแบบว่าทักมาสอบถามเยอะจริงๆค่ะพี่ๆทักเข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะ ในไลน์ได้เลย เรามีแอดมินทีมงานตอบเยอะมากๆ เนี่ย อืม นี่ก็จะมีเขาก็สอบถามรอบวันแล้วนะคะ แล้วก็มีโอนเงินมาจองแล้วนะ เก้าร้อยห้าสิบบาทเนี่ย โอนมาแล้วพี่
ไม่มีดองแชท
ใช่ ไม่มีดองแชท มีแต่ตอบเกินตอบเลย ล้อเล่น <laughs> มีแต่ตอบ อยากตอบมากพี่ๆ เนี่ย น้องๆแย่งกันตอบแล้ว จริงๆ เนี่ย มีสนใจค่ะ มีรอบเดือนนี้อยู่ไหม มีรอบเดือนนี้อยู่นะคะ วันรอบวันธรรมดาก็คือ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กุมภานะคะ แต่ถ้าเป็นรอบวันเสาร์ก็จะเป็นเดือนมีนาเลย แต่ก็ไม่ไกลเนาะ เพราะว่าเดือนนี้มีกี่วัน ยี่สิบแปด วัน
แบบ
ใช่ ก็ถือว่าไม่ไกลแล้ว เดี๋ยวนะ มีพี่คนนี้ อืม อันนี้ก็จะมีแบบว่า อ๋อ ก็จะมีส่งเย็นๆได้ไหมคะ วันนี้ผม อ๋อ เดดไลน์กี่โมงครับ บอกได้เลยวันนี้ห้ามพลาดค่ะ ห้าม ห้ามพลาด เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ พี่ๆเขาสมัครวันนี้สมัครมา หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้าคนละ หนึ่ง ใช่ วันนี้เยอะมาก วันนี้ทั้งมาถามเยอะมาก แล้วโอนด้วยนะ โอนเร็วมาก โอนเร็วมากคุณอา พี่ๆค่ะสุดยอดมาก แต่ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เราเรียกได้ว่าเราตอบตลอดอยู่แล้ว ตอบพี่ๆตลอดอยู่แล้ว น้องหนึ่งมีอะไรอยากฝากไหม
ก็อยากฝากคอร์สเนี้ยครับ Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อืม ใช
เหมาะกับสายธุรกิจมาก
่ อืม แล้วแบบว่าน้องๆนักศึกษาเราก็มีราคาพิเศษให้ ถ้าหนึ่งจะแบบว่าอยากไปบอกพี่เทคหรือว่าอยากไปบอกพี่แบบที่รู้จักอยู่อ่ะ ถ้าเขาอยากยังอยากแบบว่าเริ่มเริ่มต้นการทำธุรกิจหรือว่าการทำแบบเนี้ย ใช่ก็มาเรียนได้ ซึ่งเราก็ เออเรียกได้ว่าเอื้อเฟื้อนักศึกษามากๆ เพราะว่าเงินทองก็หายากเนาะเราก็จะลดลดลดให้เลย
จริง
ขอแค่ทักเข้ามาคุยกับเรา เพราะว่าเรามีแอดมินหลังบ้านคอยตอบตลอดเนาะ ยังไงก็อายกับน้องหนึ่งก็จะไปก่อน เพราะว่าวันนี้เรามาพูดคุยกันแบบว่าสนุกสนุก แล้วก็มาฝากคอร์สกับพี่ๆด้วย ก็คือคอร์ส Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรืออีกหนึ่งคอร์สของเราก็คือ Go Programmer Go Inter หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่สองแล้ว รุ่นที่สองแล้ว ตอนนี้เรากำลังตัดคลิปรวบรวมมาให้แบบว่ามาให้ดูอยู่ ใช่ เพราะว่ารอบรอบแรกเรียนไปว่ามีการสัมภาษณ์กับอาจารย์ต่างประเทศเป็นยังไง มีจริงไหม มีจริงนะคะ เดี๋ยวเรากำลังทำคลิปกันอยู่ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะ แล้วก็ฝากคอร์สนี้ด้วย เป็นหลักสูตร Startup หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งจะราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วถ้าสมัครภายในวันที่ที่หกตอนเที่ยง น้องหนึ่งใจดีนะคะ น้องหนึ่งใจดี บอกว่าเลื่อนไปได้ เลื่อนไปได้ แล้วก็หลังจากนั้นจะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ เน้นย้ำต่อหนึ่งท่าน แต่ถ้ามาเป็นทีม ห้า ท่าน จะอยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
สี่แบงค์เทามีทอน
แน่นอน แต่ตอนนี้หนึ่งแบงค์เทามีทอนก่อน พี่ๆต้องรีบสมัครเข้ามาก่อนเลย มันคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้ก็เรียกได้ว่าแบบว่าครบจริงๆ ครบทั้งทั้งเรื่องแบบว่าพูดคุยกับน้องฝึกงาน น้องถามสารทุกข์สุขดิบกันว่า แล้วมาฝึกงานที่นี่แบบสนุกไหม
สนุกครับก็บรรยากาศเพื่อนๆก็ไม่ชวนให้อึดอัด
อืม พี่ๆกดดันไหม ตอบดีๆนะ ตอบดีๆ
ไม่ครับไม่เลย
อ่า ไม่เลยนะคะ แต่ตาล็อกแรกล็อกแรกแล้วหนึ่งนะคะ ก็คือไม่ได้มีการกดดงกดดันเลย สามารถสมัครเข้ามาได้ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษาที่แบบว่ากำลังหาที่ฝึกงาน บริษัทนฤธีคอนซัลติ้งก็เปิดรับสมัครอยู่ตอนนี้ สามารถมาเป็นเพื่อนน้องหนึ่งเนี่ย เราก็คุยกันแบบนี้แหละค่ะ เราก็แบบว่าถามสารทุกข์สุขดิบกันไป แล้วก็ถ้าในเรื่องงานล่ะหนักไหม
เรื่องงาน
การทำงานที่นี่
ก็มีหนักบ้างเบาบ้าง
อืม
แล้วแต่วัน
อืมใช่ค่ะแล้วแต่วันบางวันก็จะมีถ้าเป็นไอทีก็จะตอนนี้ก็จะ work from home อยู่นะคะก็จะมีทั้งเข้าบริษัทแล้วก็ work from home อยู่ที่บ้านแต่ว่างานเราก็ยังแบบดำเนินกันต่อไปใช่ถ้าน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาอยากหาที่ฝึกงานเกี่ยวกับสายสายต่างๆก็สามารถทักมาสอบถามได้ว่าเรารับสายอะไรบ้างเพราะว่าก็เยอะเนาะใช่ไหมเยอะอยู่ใช่มีการตลาดมี
เยอะ ไอทีอีเวนต์
ไอที อืม ซึ่งเราเหมือนแบบอีเวนต์เราก็จะพาออกเดี๋ยววันวันที่แปดเนี้ยก็จะมีจัด จัด meeting ขึ้นกับกลุ่มเออนักเขียนโปรแกรมใช่กลุ่มนักเขียนโปรแกรมนะคะถ้าพี่ๆคนไหนแบบว่าอยากมาจอยอยากแบบว่ามาพูดคุยกับอาจารย์นักเขียนกลุ่มเขียนโปรแกรมก็จะมีอาจารย์กบแล้วก็อาจารย์ตุ้ยใช่แล้วก็มีพี่ๆที่สนใจเขาจะเดินทางมาเลยนะพี่จำจำชื่อพี่เขาไม่ได้แต่ว่าเขาจะเดินทางมาวันที่แปดใช่แล้วก็จะมีการจัด
ใช่
meeting กันด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ ลงชื่อเข้ามาได้แล้วก็ทักมาที่เพจนฤธี Consulting ได้เราก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่เหมือนเดิมเลย แค่สมัครเข้ามาอาจจะแบบว่าอยากพูดคุยอยากเจอแบบว่าอาจารย์กบตัวเป็นๆอยากแบบเม้าท์มอยกันเรื่องอื่นเนาะใช่เราก็จะมีมีเอ่อ มีการแล้วก็มีการ Live สดด้วยเผื่อพี่ๆกลุ่มนักเขียนโปรแกรมที่อยู่ต่างจังหวัดอยากร่วมจอยอยากแบบพูดคุยสนุกสนานก็ สามารถติดตามได้เลย ค่ะวันนี้ไอกับน้องหนึ่งก็เดี๋ยวขอตัวไปกันก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเจอกับน้องคนไหนรอติดตามดีกว่าเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราก็จะมากันอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะบ๊ายบายค่ะฝากไว้นะฝากไว้ด้วยนะคะหลักสูตรทั้งสองหลักสูตรของเรานะคะ
อย่าลืมสแกนเลย
ใช่สแกนเข้ามาได้เลยสแกนได้ไหมเดี๋ยว โอเคไปแล้วนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้